สังคมโลกปัจจุบันมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวที่สลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น มนุษย์จำนวนมากพากันเดินหลงทาง มุ่งรู้จักสิ่งอื่นโดยละเลยการรู้จักตนเอง ทำให้การดำรงชีวิตดำเนินไปอย่างมีความทุกข์ มีอำนาจเงินทองทรัพย์สินมาก ผู้คนยกย่องสรรเสริญ มีเกียรติยศ และชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้ถือเป็นความสำเร็จภายนอก ขณะที่ความสุขในชีวิต ซึ่งเป็นความสำเร็จภายใน กลับไม่ปรากฏให้เห็น ดังปรัชญาที่กล่าวว่า ไม่มีความสำเร็จภายนอกใด ที่สามารถชดเชยความล้มเหลวภายในได้ การรู้จักตนเองจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การรู้จักคนอื่น และสิ่งอื่น โรงเรียนทองแสนขันวิทยาได้มุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องจิตศึกษา ศาสตร์แห่งการรู้จักตนเอง พร้อมนำสู่ผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีวิทยากร ท่านอาจารย์ดร.วี ระวัง อาจารย์ภาควิชาศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการนำจิตศึกษาสู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โดยโรงเรียนได้ส่งบุคลากร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เข้าอบรม และฝึกปฏิบัติทักษะ พร้อมนำสู่ผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ โดยที่หลังจากได้รับการเรียนรู้ และสามารถปฏิบัติได้แล้ว ท่านอาจารย์ดร.วี จึงได้นำอาสนะมามอบให้กับครูผู้สอน ซึ่งนักเรียนได้แสดงความประสงค์ขอรับอาสนะเพื่อนำไปทำจิตศึกษาที่บ้านของนักเรียน เพื่อฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ครูผู้สอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นำจิตศึกษามาประยุกต์ใช้เพิ่มพลังในการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับเยาวชน ทั้งก่อนและหลังเรียน ทั้งศูนย์ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนทองแสนขันวิทยา โรงเรียนวัดท่าทอง และโรงเรียนบ้านแพะ สามารถทำจิตศึกษา ทำจิตให้นิ่ง พร้อมเรียนรู้ และปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศาสตร์แห่งการรู้จักตนเอง จึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนามนุษย์ให้ลุกขึ้นมาเรียนรู้ หรือรู้จักจิตตน อันนำไปสู่แรงบันดาลใจในการผลักดันตนเอง ให้เคลื่อนไปเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ประสบความสุขในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นความสำเร็จภายใน ควบคู่ไปกับความสำเร็จในวิชาชีพ ซึ่งเป็นความสำเร็จภายนอกอย่างยั่งยืน